หน้าตาของต้นหญ้าหวาน ความจริงคล้ายๆก็เพราเหมือนกันเนาะ
ดิบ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊กุ๊กจ้า
แววค่ะ
ป๊อปค่ะ
และนี่คือรายการวัตถุดิบพี่กุ๊กอยู่นานอีกแล้ว
วัตถุดิบ
เกี่ยวข้าวไง
โอ้โหเกี่ยวไปแล้ว
ไม่ใช่กูจะพามึงมาดูเนี่ยหญ้าพวกนี้เนี่ย มันกินได
จริง้เหรออ้าวแววลองกินดิ
อ่ะ นึกว่าพี่กุ๊ก
เราจะบอกว่าหญ้าที่เห็นเห็นกันเนี่ยมันมีบางชนิดที่เขากินได้ จะมีหญ้าชนิดหนึ่งที่เขาใช้แทนความหวานได้รู้จักไหมหญ้าหวานอะ
เคยได้ยินอยู่
เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็น
พวกที่คนลดน้ำหนักอะที่ว่าไปไปแช่แทน
ใช่
อ๋อ
น้ำตาลอะ
ก็คือรู้สึก
เออ
อ๋อ
ว่าเมื่อก่อนเราเรายืนอะเราไม่เบียดกันตอนนี้ขยายเฟรมไปเยอะเลย
ก็เนี่ยแววอะลองวันวันลองเสื้อผ้ายังไม่คับเลยนี่คับแล้ว เรารู้ตัวเราแล้วว่าเราอ้วนไปแล้ว
รู้ตัวช้าจังวะชิบ ก็คือวันนี้เราจะต้องไปตามล่าหาหญ้าหวาน
อ๋อแล้วมันอยู่ตรงไหนบนภูเขาหรือว่า
ก็คือเรายังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ไง
อยู่ที่สะเมิงจังหวัดเชียงใหม่
ใช่
เอามาทำเมนูอะไร
standard ของเขาเลยก็คือเอามาชงชงกินเป็นเหมือนเหมือนชาอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะเอามาประกอบอาหารก็ได้เพราะว่าตัวหญ้าหวานมันแทนแทนน้ำตาลได้
อ๋อเป็นชาอ๋อ เออ แทนน้ำตาล
น้ำตาล
เลย
เออ
อ๋อ พี่กุ๊กก็เลยจะมาทำเมนูลดความอ้วน
ใช่จะลดความไข่พะโล้โอ้โห
เมนู <laughs>
แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าไอ้ต้นหญ้าหวานมันเลื้อย
มันเป็นหน้าตายังไงก็ไม่รู้
มันเลื้อยแบบนี้หรือว่ามันเป็น
แล้วเขาใช้ส่วนไหนของมันมาทำ
ต้น กะเพราหรืออะไรอย่างงี้ไงไปดีกว่าเดี๋ยวเราไป หาหญ้าหวานกันดีกว่า
เออไป
ปะ
เนาะไป
ผิดทางผิดทางทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะไปไถนาละ
ทางนี้จ้ะ
อ้าวไม่เรียกเพื่อนไปด้วยอ่ะ
อ่ะหลงตาหลงหลงแน่
เนี่ยหลงจริง
ตั้งแต่เช้าที่เราบอกว่าเราจะมาหาหญ้าหญ้านี่ไม่ใช่คนนะเป็นต้นหญ้าเลย
ย่าอะไร แล้วก็มีปู่ด้วย
ไม่มีปู่ไม่มีนี่แหละเจ้าของ
อีกเช่นเคย
อันนี้คือเจ้าของสวนเราจะมาหาหญ้าหวานรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาก็กินหญ้ากันแล้วนะ ปกติกินหมูกินไก่กินข้าวแล้วนี่กินหญ้าแล้ว
เหมือน
หน้าตาของต้นหญ้าหวานความจริงคล้ายๆก็เพราเหมือนกันเนาะ
เด็ดใบกินได้เลยใช่ไหมคะย่า
อุ้ยมันหวานน่ะ
ใบเป็นแบบนี้เห็นไหม
เอานี้มาแค่นี้ไหม ได้ค่ะแม่
ได้
อือ
ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยนะ
ใช่
มันมีความหวานออกมาเลยอะรสชาติหวานเลยอะน่าจะต้องเลือกว่าใบไหนแก่ใบไหนอ่อนน่าจะไม่ได้เก็บเหมือนกะเพราที่เราเด็ดได้ทั้งกิ่งอะไรอย่างนี้
เก๋
เขาน่าจะมีวิธีเก็บ
แน่นอนอะ เดี๋ยวเราไปถามคุณย่าดีกว่าเราคงจะยุ่มย่ามมากไม่ได้อะเนาะเพราะว่า
วิธีการเก็บละเอียดละอ่อน เพราะว่าถ้าเลือกไม่ดีก็จะดำ
ต้องเลือกตัด คุณย่าคะต้องเลือกใบแบบไหนคะที่
นี่
ที่ตัดได้
อันนี้อันนี้จะตัดได้แล้วไหน
ไหนครับ
ไหนคะ
ย่าตัดให้ดูหน่อยค่ะว่าเขาเลือกกันยังไง
อ๋อตัดเป็นต้นเลย
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้ทิ้ง
พวกเศษอ๋อเอาโคนออก
เอาตรงนี้ทิ้ง
เอาแล้วตัดตรงนี้จะงอกอีกไหมจ๊ะ
เอางอกจ้ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะงอก
แล้ววิธีการเลือกเรื่องไงจ๊ะ
อยากมีดอกต้องตัดดอกทิ้ง
อ๋
อ๋
อ๋อดอกใช้
อ
อ
ไม่ได้เหรอคะ
จ้ะมันมันไม่สวยหรอกมันไม่มีใบมัน
อ๋อเราเน้นใช้ใบมันเนาะ
จ้ะ
ความหวานจะอยู่ที่ใบใช่ไหมคะ
ไม่ใช้ใบ จ้ะ เอาทีละนิดก็ได้จ้ะไม่ต้องเยอะ
ทีละนิด
เออเอาทีละนิด
โอ๊ย
ต้น
เข้านิ้วแล้ว
นิ้วขาด
เขาปลูกเป็นเอาเม็ดหวานหรือว่าได้เป็นต้น
เม็ดก็ได้แต่มันเนี่ยที่มันออกดอกเนี่ยเราไป
อ๋อมันจะมีเม็ดออกด้วยเหรอคะแล้วเราก็เก็บเม็ดมาหว่าน
หว่านก็ได้ จ้ะ อ๋อนี่ไงดอกมันเอามาหว่าน
แล้วที่ปลูกนี่ย่าเอาเป็นต้น
มีอะไรมันอีก
เอาเป็นต้นกล้ามา
กล้ามา ใช่ไหม
อ๋อต้นกล้า
จ้ะ
เอาต้นกล้ามาแล้วใช้เวลากี่เดือนนะคะ
มาปลูก
หน้าหนาวนี่มันจะมันจะขึ้นช้า
ปกติจะงามกว่านี้เหรอคะปะ
งามถ้าเป็นหน้าหน้าฝนเนี่ย
แต่ถามว่าออกทั้งปีก็ออกทั้งปี
ออกทั้งปีเลย
แต่ว่าอ๋อ
แล้วอย่างนี้หนูเอาไปปลูกที่บ้านหนูได้ไหม
ได้
อ๋อที่พี่เขาบอกมายิ่งปลูกสูงความหวานก็จะหวานกว่า
มีความหวาน เออ
ใกล้น้ำทะเลถ้าปลูกใกล้น้ำทะเลดูดน้ำขึ้นมาเยอะแล้วทำให้ความหวานในใบอ่ะจางลง
ยาฆ่าหญ้ายาอะไรยา
เนี่ยอย่างเงี้ยเอาเนี่ยอย่างเงี้ยเอาแต่
เออ
อ๋ออย่างนี้เอา
ถ้า แบบขาวๆอย่างเงี้ยไม่เอาเนี่ยเนี่ยเออ
อ๋อ
มันต่างกันตรงที่ว่าเรารูดแล้วเราไปอบเอาไปตากมันจะบาน แผ่เลยอะไม่สวย
อ๋อมันแค่ไม่สวย
อะไร
ขายแพงไหม
หญ้าหวานเนี่ยถามคนขาย
หญ้าหวานของเราขายกิโลละห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
โอ
เพราะว่าของเราเป็
โห
้
นอินทรีย์
โอ้เหมือนเหมือนคนที่กินคีโต้ไงไปแทนน้ำน้ำตาลเออคีโตนั่นมันอีโต้
คีโต
ก็คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาเคยซื้อแล้ว
ทานได้
คือเบาหวานอะ
เบาหวานเนี่ย
ทานไปแล้วคือสักสามเดือนไปตรวจน้ำตาลอีกทีเนี่ยจะลดลง
อ๋อแววแววรีบ
อ่ะป๊อปกินเลย
ย่า
ตัดเลย
ย่าเดี๋ยววันนี้เอาสองโลเลย
แต่ว่าต้องทานในปริมาณที่
เหมาะสม
เหมาะสมแล้วก็ระยะเวลาต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
อ๋อ ไม่ใช่ว่ากินวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะหายนะ
เออนั่นแหละ
บ่ายใครอ่ะ
อืมบ๊ายบายใคร
มีคนแอบมอง
อุ้ย
นี่นะครับ นี่
แต่วันนี้เราคงไม่ได้แข่งตัดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวตัดไปคุณย่าอาจจะไม่ต้องปลูกอีกเลยเพราะว่าตัดก็หมดเลยค่ะไม่รู้ว่าใบไหนแก่ใบไหนอ่อนกูตัดอย่างเดียว
พัง
ก็หลังจากที่ไปตัดมาแล้วตอนนี้เราก็ต้องมาเด็ดนะคะนี่คือที่ย่าเขาเด็ดไว้
ภาษาเหนือเรียกว่า
ไซส์
ไซส์
คือการลูด ใช่ไหมคะย่า
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นคนละไซส์อันนั้นคนละไซส์
<laughs>
ใช่
อ๋อ
คันนะ
ก็คือลูดอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
คันอยู่นะ
รูดอย่างนี้ไปเลย
อ๋อนี่ถ้าเป็นยอดอย่างเงี้ยมันไม่มีดอกแล้วก็จับงี้ใช่ไหมก็ลูดพืชยอดก็เด็ดลงไปเลยถ้ามีดอกก็เด็ดยอดทิ้ง
อันนี้คือเตรียมเตรียมจะขายแล้วใช่ไหมหรือว่าต้องไปทำยังอะไรอีก
เอาไว้ตรงไหนอะก้าน
เอาไป
อบใช่ไหมอ๋อต้องไปอบสดห้าโลเหลือแห้งโลเดียว
เออ เอาเข้าเตาอบ เขาบอกว่าถ้ามีเครื่องชั่งอ่ะ เวลาเราจะใช้งานอ่ะ น้ำหนึ่งลิตรเนี่ยใช้ปริมาณไอ้หญ้าหวานอ่ะสามถึงห้ากรัมต่อน้ำหนึ่งลิตร
หญ้าหวานแห้งที่อบแล้วนะคะ
ที่อบแล้วนะ
เล็งดีๆนะไม่ใช่ห้าโลนะห้ากรัมนะ
แทนที่เบาหวานจะหายขึ้นทันที
ไปจดว่าเป็นร้อยเลย
พีดเลยเด็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปอบส่วนเราไปทำอาหารดีกว่า เพราะว่าเราจะใช้ความหวานของหญ้าหวานเนี่ยเป็นการปรุงแทนก็คือเมนู ต้มพะโล้ไก่ เราไม่ใช้น้ำตาลเลยค่ะ เราจะใช้หญ้าหวานนี่แทนแทนน้ำตาลไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำพะโล้ไก่โดยใช้หญ้าหวานเป็นตัวปรุงความหวานค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากใส่น้ำมันก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาตัว
ในตลาดเขาจะมีขายเป็นถุงใช่ไหมเครื่องพะโล้
อันนี้เขาเรียกอะไร เอาไปผัดน้ำมัน ที่เราเลือกทำพะโล้เพราะว่าพะโล้เป็นอาหารที่ต้องมีรสหวานเป็นอันดับหนึ่ง แต่เราจะเปลี่ยนจากการใช้น้ำตาลมาเป็นหญ้า
ค่ะเสร็จแล้ว
พอเสร็จแล้วมาคลุกกับผงพะโล้ เราจะคลุกลงไปกับตัวไก่เลย แววเอาซีอิ๊วดำมา ใส่รสดีค่ะ ปรุงรสนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือปรุงรสนิดหน่อย อันนี้ก็คนให้ละลายแล้วแววเอาน้ำเปล่าเทใส่ลูกใส่ลูก
โอ้ยโอ้ยแม่แม่แม่ ครึ่งขวด
อ่า ระหว่างนี้ป๊อปผัดไปค่ะ ไก่เริ่มมีความสะดุ้งไฟข้างนอกจะเริ่มสุกแล้วเราจะใส่ปกติเราจะใส่น้ำตาลน้ำตาลทรายหรือว่าเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกอะค่ะ แต่เราจะใช้หญ้าหวานแทนให้เอาไปต้มก่อนแล้วเอาแต่น้ำ
ปล่อยให้มันเดือดหรือผัด
เปลี่ยนใส่อันนี้เพราะเราจะเคี่ยว
เวลาเจ๊กุ๊กเคี่ยวเคี่ยวอย่างนี้แล้วเวลาแววเคี่ยวเคี่ยวไง
อันนั้นดุอันนั้นดุ
อันนี้ขู่อันนี้ขู่
เทได้ปะ
กูเครียดนะ
เขี่ยเลยเขี่ยเราจะเติมน้ำหญ้าหวาน
ย่าหวาน ได้อะ
เดี๋ยวเราปิดฝาแต่ก่อนที่จะเปื่อยเรายังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมีไข่ต้มใส่ลงไปด้วยตอนนี้ให้ให้เนื้อไก่สุกพอประมาณก่อน
อร่อยอะ
เรามาชิมกันเลยนะคะ
งำ
เฮ้ย แทนน้ำตาลได้เลย เพราะว่ามีความหวานคล้ายๆน้ำตาลเลย
หวานเจี๊ยบขนาด
มันแตกต่างกับไอ้นี่ไงตามตลาด
ปกติเขาจะใส่น้ำตาลตัวตลาดในตลาดมันจะหวานแบบแสบคอหวานเจี๊ยบอันนี้มันหวานนุ่มๆหวาน
เบาๆหวานเบาๆหวานเบาๆ
อืมหวานแบบ healthy คนที่แบบลดน้ำหนักรักสุขภาพเนี่ยกิน
บ
พอ
อ๋อเหรอ
ให้ชิม
พะโล้นะไม่ใช่กินโคคาโคล่า
โอเค
อร่อยอ่ะ
สำหรับเมนูพะโล้ไก่ โดยใช้หญ้าหวานเป็นตัวแทนของน้ำตาลเนี่ย ถือว่าผ่านค่ะ
ผ่าน
ก็สำหรับวันนี้ทำให้เราได้รู้ว่าหญ้าหวาน คือไม่ได้เลื้อยเป็นเหมือนตำลึงอ่ะ มันเป็นต้นคล้ายๆ
กะเพรา
คล้ายๆกะเพรา
ตอน
เออ
กะเพรา
อ่ะ
แรกผมนึกว่าใบเหมือนพวกไอ้นี่หญ้าคาอะไรอย่างเงี้ยหญ้าใบแบบแหลมแหลมแหลมอะ
ต้นเล็ก
อ๋อ เหมือนตะไคร้
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แต่ทีเนี้ยพอมาดูเฮ้ยต้นมันคล้ายๆพวกโหระพาแมงลักอะไรแบบนี้เลย แล้วก็กินสดได้ด้วย แล้วเราก็สามารถนำมาทำส่วนผสมของอาหารได้
นี่ ทุกเมนู
เออ ทานอร่อยด้วย ไม่แตกต่างจากพวกน้ำตาลเลย
และดีกว่าเลยนะหนูอ่ะ
อ่ะ
ใครสนใจอยากอยากสั่งสั่งออนไลน์ได้ค่ะที่
โอเค
ที่
เพจส่วนคุณย่าน้องข้าวปั้นเช่นเคยและสำหรับวันนี้รายการวัตถุดิบขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
ย่า วัตถุดิบ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
แล้ววันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วัตถุดิบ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 เจอกันเลย วัตถุดิบ วัตถุดิบ